บ้านดูใหญ่มากเลยนะเนี่ย อ๋อ หรือว่าชาวบ้านจะให้ทั้งสองตัวนี้ มาช่วยทำฟาร์มซึ่งข้างล่างคือฟาร์ม ข้าวข้างบนอาจจะเป็นบีทรูทใช่ป่ะไม่แน่ใจอ่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นบีทรูทแต่อันนั้นคืออะไรอ่ะ ฝั่งขวาบนอ่ะยังไม่แน่ใจเลยอ่ะ เออเดี๋ยวนะ ชาวบ้านเหมือนกับว่าไม่ได้ให้ทั้งสองตัวนี้มาช่วยทำแต่ว่าขอร้องให้มาช่วยหาเพราะว่าข้าวหายไป แล้วก็สัตว์เลี้ยงหายไปหมดเลย เลยขอความช่วยเหลือจากสีเหลืองกับสีฟ้าหรือเปล่าวะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยมันเคยมีไก่ หมูแล้วก็วัวอยู่ตอนนี้หายไปแล้ว ซึ่งอ๋อเสียงอะไรอ่ะ โอ้ ฮะ โอ้ my god ตอนนี้ทุกอย่างของหมู่บ้านหายไปอย่าบอกนะว่ามันคือฝีมือของพระราชาสีส้มคนนั้นน่ะ หรือหรือฝีมือใครกันแน่ ทุกคนคิดว่ามันคือฝีมือใครอะ แต่ทั้งสองสีนี้ก็ดูไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ โอ้โอ้โหแต่เหมือนกับว่าจะเป็นยักษ์ตัวใหญ่แน่เลยเพราะว่าชาวบ้านกำลังตายเลยซึ่งก็โอ้ my god มันคือฝีมือของ Pillager ซึ่งตัวใหญ่มากๆเลยนะเนี่ย ใหญ่กว่าในเกม Minecraft อีกอะ เดี๋ยวนะ สีเหลืองกับสีฟ้าใช้เป็นตกปลาในการ โจมตีกับ Pillager อย่างนั้นเหรอโอ้โห โอ้โหมันดูโหดมากเลยนะเนี่ย โอ้โหพังพังแบบหมู่บ้านพังหมดเลยอะ โอ้โอ้ แล้วตัวนี้ พยายามจะหาอะไรอ่ะหาของเหรอ เราสามารถใช้ของล่อมันได้ด้วย ว่ามายากลเหรอเนี่ยโอเคแล้วก็ล่อให้ออกมาจากหมู่บ้านนี้ เรียบร้อยเพียงเท่านี้เจ้าตัวยักษ์นี้ก็ ออกห่างจากหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าของล่อก็ใกล้ที่จะหมดตัวแล้วหรือเปล่าอ่ะ แบบงำงำโอเคตอนนี้ของหมดตัวแล้ว ยังเหลือยังเหลือตัวนี้อยู่ยังเหลือบินรูทอยู่ ก็ปาไปล่อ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 แล้วแล้วสิแล้วให้สีฟ้า ทำผลผลิตเพิ่ม ด้วยความเร็ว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 แล้วปลูกเร็วก่อนที่เจ้า Pillager จะคลั่ง ไปเร็วนำนำอันนี้ไปล่อโอ้โหยังจะปลูกเพิ่มอีก แล้วก็ให้ผลผลิตเพิ่มโอเคโอเค โอ้โอ้ ยังเหลือแอปเปิลอยู่คุกกี้ แล้วก็ หมดแล้วเหรอเนี่ยยังไปไม่ถึงไหนเลยฮะ โอเค ตอนนี้ผลผลิตได้มหาศาลแล้วก็ ล่อไอ้เจ้า villager ไปให้จากหมู่บ้านนี้เร็วๆไปเร็วไปเร็ว โอ้โอ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะใช้ dispenser ทำฟาร์มอัตโนมัติเหรอโอเค ซึ่งชาวบ้านก็เหมือนกับว่ากำลังรวมตัวกันไปโจมตีไอ้เจ้ายักษ์ตัวนี้ โอเคเอ่อ ฟาร์มอัตโนมัติ ซึ่งโอ้โหได้ผลผลิตดีมากเลยอะเก็บเกี่ยวเร็วมากโอเค แล้วก็ <laughs> ปลามันฝรั่ง มันฝรั่งไปไกลๆเลยไปเร็ว โอเคชาวบ้านยกย่องกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ให้ผลผลิตเก็บเกี่ยวจนอิ่มแบบท้องแตกแล้วนะเนี่ย เออเอา อย่ารู้สึกเหมือนกับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเริ่มเบื่อมันฝรั่งแล้วอยากจะกินเป็นแครอทแทน รอแป๊บหนึ่งได้หรือเปล่าขอทำผลผลิตแป๊บหนึ่งทำเร็วทำเร็วทำเร็วปาไปก่อนปาไปก่อน เร็วก่อนที่มันจะทำลายเครื่องเรา โอ้โหมีการล่อมีการล่อ <laughs> งำงำงำอุ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดพวกคุณเห็นข้างบนเนี่ยสีส้มกับสีแดง หิวมากหลอดอาหารใกล้หมดแล้วอย่าบอกนะว่าทั้งสองตัวนั้นจะ ตายอยู่กลางทะเลทรายอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ แต่สีสีสีส้มพยายามที่จะปลูกฝังให้สีแดงเข้มแข็งนะครับเพราะว่าเนี่ยเราจะต้องตามหาเพื่อนของเรายังไงล่ะเร็ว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 อุ้ยอย่าบอกนะว่าแผนของเราคือ กลับไปที่นรกเหรอ เฮ้ยแต่ข้างล่างเนี่ย ชาวบ้านร่วมมือกันทำฟาร์มอย่างโหดมากเลยอ่ะ แบบทุกอย่างใกล้ที่จะ มหาศาลแล้วก็ให้แบบเจ้า villager กินแล้วก็อิ่มแล้วโอเครีบทำเร็วรีบทำเร็วแต่สีเขียวเนี่ยก็ถูกขังอยู่ในคุกกับหมูโอ้ my god น่าสงสารมากเลยนะเนี่ย โอเคตอนนี้ชาวบ้านให้อาหาร villager จนอิ่มหมดแล้วหุ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมทั้งสองคนถึงเข้ามาถึงสู้กันน่ะระหว่างสีแดงกับสีส้มเกิดอะไรขึ้นจินตามไม่ทันทุกคนจะย้อนคลิปกลับไปดูหน่อยครับว่าแล้วก็คอมเมนต์บอกจินหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้มันกำลังคืนแล้ว และแน่นอนว่าจะต้องมีปีศาจโผล่มาในเกมมาครับแต่ว่าทั้งสองตัวนี้ดูไม่ได้กลัวอะไรเลยอะ กลับกันกลับเป็นสู้กันต่อ โอ้ทำไมถึงสู้กันได้จินไม่เข้าใจ น่าจะมีปากเสียงที่แบบไม่ได้เห็นตรงกันอะไรสักอย่างสักเรื่องหนึ่งนะครับ โอ้ my god โอ้โห อย่าสู้กันเลยอย่าสู้กันเลยช่วยกันดีกว่าช่วยกันฆ่าซอมบี้ดีกว่า แต่เดี๋ยวนะถ้าเกิดจะไม่ผิดแต่ต้นไม้ต้นนี้จะสามารถไล่ซอมบี้ได้หรือเปล่าอุ้ย โอ้โอ้ ทั้งสองคนนี้ตกมาในถ้ำแล้ว